สวัสดีค่ะคุณผู้ชม iCook You Do มาแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะก็หลายๆท่านก็กำลังรับประทานอาหารเจกันนะคะ ก็วันนี้เราก็เลยอยากจะมานำเสนอเมนูเจสักหนึ่งเมนูนะคะ นี่เลยค่ะ ส้มตำเจนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างกันดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือนี่เลย มะละกอสับนะคะ ผสมกับแครอทนะคะ ประมาณ1เศษ1ส่วน2หยิบมือนะคะ ก็ประมาณ1จานนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะก็พริกแดงจินดานะคะ 2 เม็ดนะคะ เจเราก็จะไม่ค่อยทานเผ็ดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีมะนาว1ผล แล้วก็มะเขือเทศสีดาอีก4ผลนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ 2 ช้อนแกงนะคะ เราจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเป็นการเพิ่มโปรตีนให้กับอาหารจานนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ 2 ช้อนแกงนะคะ ถัดมาก็คือเกลือแกงค่ะ เศษ1ส่วน2ช้อนกาแฟค่ะ สุดท้ายก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ1เศษ1ส่วน2ช้อนแกงค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการทำส้มตำเจของเรากันดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแกงลงไปค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ก็จริงๆถ้าพริกเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดมากก็ใส่แค่1เม็ดนะคะ หรือถ้าชอบเผ็ดขึ้นมานิดนึงก็ใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้คือตามความชอบเลยนะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะ แล้วเราก็บุบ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 ให้เขาพอแบบละเอียดละเอียดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็ยียียีผสมผสมให้เขาแบบละลายหน่อยนะคะ ต่อมาเราก็หั่นมะเขือเทศสีดาลงไปนะคะ แต่หั่นไปแค่2ผลก่อนนะคะ แล้วก็เราจะยีมะเขือเทศเนี่ยให้เขาละเอียดนะคะ เพื่อให้น้ำมะเขือเทศเขาไปช่วยในการทำละลายน้ำตาลของเรานะคะ ให้ละลายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และ ก็จะเป็นการ ทำให้น้ำส้มตำของเราเนี่ย มันมีรสอร่อยยิ่งขึ้น เพราะว่าในเนื้อมะเขือเทศเขาก็จะมีสารที่เพิ่มความอร่อย คล้ายๆกับผงชูรสนะคะ ถัดมาเราก็ หั่นมะนาวลงไปค่ะ สำหรับถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะเพิ่มมะนาวขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใช้ประมาณ1ผลก็พอดีแล้วค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ยีๆเพื่อให้ มะนาวของเราเนี่ย ละลายลงไปในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะมีมากขึ้นนะคะ สุดท้ายก็คือเติมเนี่ยเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้น้ำส้มตำของเราเนี่ยเข้ากันค่ะ สังเกตว่าสีของเขาก็จะดูเข้มข้นขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาโชยขึ้นมาเลยค่ะ เราก็จะมาหั่นมะเขือเทศที่เหลือลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับส้มตำจานนี้ของเรานะคะ แล้วก็ใส่มะละกอสับ และแครอทนะคะ แครอทสับลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำเจของเรานะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบซูมดูใกล้ๆชัดๆนะคะ ดูความแบบ <tsk> น่ารับประทานของเขานะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้มะเขือเทศที่เขาแบบ มีน้ำเยอะๆหน่อยเวลาที่เราตำส้มตำออกมานะคะ เขาก็จะมีน้ำที่แบบจุยซี่จุยซี่แบบนี้นะคะ เนี่ยให้ดูกันชัดๆหลายๆมุมนะคะ ดูว่าน่ากินไหมนะคะ โอเค เดี๋ยว ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนในการชิมรสชาตินะคะว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง ดูความที่แบบว่า ความเป็นส้มตำนะคะ เขาก็จะมีความที่แบบว่า เย้ายวนจิตใจเรา <laughs> เล็กน้อยนะคะ คือพูดง่ายๆก็คือส้มตำเนี่ยมันเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะเนาะ โอเค เดี๋ยวมาชิมรสกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคเลยค่ะ รสชาตินี้นะคะ ก็คือใช้ได้เลยค่ะ มีความเปรี้ยว มีความหวาน มีความเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ สูตรนี้ก็คือจะทำออกมาในรสชาติที่ไม่ได้หวือหวามากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นส้มตำเจอะ ถ้าหากใครชอบรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานอะไรยังไงก็สามารถปรับเพิ่มรสชาติได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ